สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงาน random นะ soulmate นะคะ ก็คือเนื้อคู่สำหรับเหมาะสำหรับใคร เหมาะสำหรับคนโสดนะคะ เหมาะสำหรับคนที่โสดมานานรอคอยความรักนะคะ อันนี้เป็นแผนใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ที่เราจะทำนะคะ การดูดวงของ channel หมอแจนเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ ไปตามอารมณ์เจ้าของช่องนั่นแหละ บางทีก็อยากทำ random บางทีก็อยากทำ pick a card หมอไม่อยากทำอะไรเหมือนเดิมๆหรือเหมือนคนอื่นนะคะ หมอแบบเบื่อจริงหมอเป็นคนแบบนี้ อันนี้ random ตามธาตุนะคะ คราวนี้มาถึงชาวธาตุน้ำนะ ใครที่มาชมคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ราศีที่เกิดขึ้นมาแปลว่านะมีพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะมาเป็น soulmate หรือเนื้อคู่ของคุณนะคะนะคะ การอ่านพลังงานครั้งนี้นะ ไม่สามารถเจาะจงเพราะไม่ได้ดูดวงส่วนตัวธาตุน้ำได้แก่ราศีมิอ่าราศีมีน ราศีกรกฎและราศีพิจิกนะคะ วันที่อยู่ใต้ description ตามธาตุเนี่ยจะมีราศีบอกนะคะ ตามนี้นะ ในเดือนเอ่อในเดือนเมษายนนะคะ พลังงานของไพ่ที่เปิดไว้แล้วนะคะ Ace of Pentacles Death นะคะ Seven of Wands นะ Ace of Pentacles The Moon แล้วก็ Two of Cups นะคะไพ่เอ่อ Love Oracle ได้ Cupid Arrow นะคะ เออ ลูกศร อ่ะกามเทพจะยิงศรมาแล้วนะคะ อืม แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ อืม Wheel of Fortune The Sun Two of Pentacles แล้วก็ Prince of Cups นะคะ เขาบอกว่า soulmate นะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เขาบอกว่าคุณจะได้พบรักนะคะ มันเหมือนความรักที่อดีตชาติที่ตามกันมานะคะ เหมือนว่าสัญญารักข้ามภพชาตินะคะ เรากำลังรู้สึกรอคอยใครสักคนหนึ่ง เขาก็ตามหาคุณนะคะ เพื่อจะได้มาพบนะคะ บางครั้งมีพลังงาน energy ที่ต่อต้านซึ่งกันและกันก็เหมือนกันนะคะ ในอดีตเขาหรือเธอคนนี้อาจจะพบเจอความรักที่ผิดหวังเสียใจมา เขาอาจจะต่อต้านในความรัก ไม่ศรัทธาในความรักอีกต่อไป เพราะเคยเจ็บปวดมาเยอะนะคะ ความรู้สึกเขาลังเลใจสับสนนะคะ ในจิตวิญญาณของตัวตนของเขา เมื่อเขามาพบเจอคุณนะคะ มันจะช่วยเยียวยาจิตใจเติมเต็มซึ่งกันและกันคุณทั้งคุณและเขานะคะ เป็นพรหมลิขิตเนาะที่ทำให้เขากับคุณได้มาเจอกันวันเวลาที่ผ่านไปนะคะ คุณนะนะคะ คุณนะเปรียบเหมือนแสงสว่างเป็น The Sun นะ เป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่อบอุ่น เขาเคยต่อต้านเรื่องความรักไม่ศรัทธาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือใครที่เข้ามาเขาบล็อกพลังงานบล็อก energy ไม่เชื่อมั่นศรัทธาในความรักอีกต่อไป เมื่อเขาได้พบเจอคุณนะคะ มันเป็นการเยียวยาปรับเปลี่ยนวันเวลาทำให้เขารู้สึกมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้น มีความรักที่สดใส เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันกับคุณนะคะ Two of Pentacles นะคะ ก็คือความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง ช้าๆแต่มั่นคง คนคนนี้นะคะอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีอดีตมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้มีความมั่นคงทางหน้าที่การงานแต่เป็นคนอารมณ์เซนซิทีฟนะคะ ราศีที่ขึ้นมานะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์กับ soulmate ของคุณเช่น พิจิก มีน และก็ธนูนะคะ เออ ราศีธนู Temperance ได้ตรงกับ Cupid Arrow พอดีเลย เออ ดูสิ อะไรจะ my God ขนาดนั้นนะคะ ที่สำคัญคุณได้ Two of Cups The Moon แปลว่าความรักทางจิตวิญญาณหรือรู้สึกถึงกัน มันมีแรงดึงดูดถึงกันที่ยากต่อต้านทาน เมื่อเขาได้พบเจอคุณ เขานะคะ เหมือนเขาเคยบอกกับตัวเองแหละว่าเขาไม่ศรัทธาแล้ว เขาไม่อยากเริ่มต้นความรักใหม่ ไม่อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อเขามาเจอคุณ เขาจะปรับเปลี่ยนความคิด อ่า ความคิดเขาปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ นึกออกไหมคะ เออ นะคะ ด้วยความลังเลใจ ด้วยความสงสัย เขาก็รู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นคนที่เหมือนคุ้นเคย คุณเป็นคนเหมือนที่เคยเจอ มันมีแรงดึงดูดยาก กว่าจะต้านทานห้ามใจนะคะ อืม นะคะ มันเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอะ จักรวาลหรือ อ่า คุณเป็น ของฝัน อ่า นะ เขาเป็นของฝันของคุณเช่นกัน เพราะว่า Ace of Pentacles มันเป็นเหรียญใหญ่ที่จักรวาลมอบสิ่งวิเศษ หรือที่ที่มนุษย์ชอบบอกว่า เฮ้ย โชคลาภ เฮ้ย เราได้คนนี้มาเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เรารอคอยนะคะ จะได้พบเจอนะ The Moon แล้วก็ The Sun นะ คือเอาง่ายๆอ่ะ The Moon แล้วก็ The Sun อ่ะ มันเป็นความรักทางด้านจิตวิญญาณ เพราะจริงๆ ชาวธาตุน้ำอ่ะ จะเป็นคนอารมณ์ที่เซนซิทีฟง่าย คุณสังเกตนะคะ อืมมีการรับรู้พลังงานของบุคคลอื่นได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุน้ำอ่ะ ทุกเกือบทุกคนแหละนะคะ เพราะว่าอะไร และก็ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้ที่เป็น random ถ้าคุณมีดาวจันทร์เป็นกรกฎพิจิกอะไรพวกนี้สามารถดูได้ด้วยนะคะ ดาวศุกร์ก็ดูได้นะคะ ในคลิป soulmate เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับอารมณ์ feeling ความรักความสัมพันธ์ คุณจะ sensitive รู้สึกเหมือนคนคนนี้คุ้นเคยนะ คุ้นเคยกับคุณมาก่อน ทำไมรู้สึกคุ้นเคยนะคะ มันมีแรงดึงดูดบางทีชาวธาตุน้ำเองก็อาจจะแบบขัดแย้งกับตัวเอง หรืออาจจะย้อนแย้ง อาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก หรืออาจจะครองตัวเป็นโสดมานานด้วย มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเอง มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอออยากจะมีความรักหรือหาแฟนหรืออะไรก็ได้ บางคนอาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เมื่อคุณเจอเขาเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกว่า เออมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบเป็นแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทาน เออ เพราะมันเป็นความรัก อืม นะคะ The Moon กับ The Sun นะคะ อืม เนี่ย คือ คือ คือจะบอกว่าเป็นพรหมลิขิตใช่ไหม Wheel of Fortune ก็ใช่นะ กงล้อแห่งโชคชะตา หรือที่ใครก็บอกว่าพรหมลิขิตนั่นแหละ อืม ที่ทำให้คุณและเขาต้องได้พบเจอกัน อืม คุณต้องได้พบเจอกันแน่ เพราะว่าที่สำคัญนะ Cupid Arrow ออกแล้ว แต่หมออยากพูดว่า มันอาจจะไม่ใช่เดือนเมษายนซะทุกคนนะคะ มันอาจจะมีพลังงานที่ขยับเขยื้อน หรือในคำตอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไพ่มันอาจจะฉายไปถึงในอนาคตอีกยาวก็ได้นะคะ อืม ไม่ได้หมายถึงว่า เอ้ย เดือนเมษายนนี้ปุ๊บปั๊บแต่งงานเลย มันอาจเป็นไปได้ด้วย หรืออาจจะเพราะแค่เริ่มต้นกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือบางคนที่เริ่มมาในอดีตนานแล้ว อ่า นานแล้ว แต่พอมาเขาเรียกอะไรอ่ะ มาเจอ เออ มาเจอ เข้าใจไหมคะ มาเจอ เดินทางมาเจอ เออ มา เอ่อ มาเจอ มาหา มาเจอตัวจริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วถูกใจ แล้วลองเดทกันนะ ก็ต่อเนื่องไปอีกหนึ่ง สองเดือน สามเดือน เดี๋ยวคลิปโซเมตตามลายธาตุเนี่ยนะ เอ่อ หมอพยายามจะทำให้ในทุกเดือนแล้วกัน เพราะเมื่อก่อนหมอเคยทำแล้ว แล้วก็หยุดทำไปช่วงหนึ่งนะคะ อืมเพราะบางคนยังไม่เข้าใจคำว่า soulmate หรืออะไรเงี้ย soul คือแบบจิตวิญญาณของตัวเราอะนะคะ ที่เราอะอาจจะเคยเจอกับเขาแล้ว พอเราเกิดมาชาตินี้ เราอาจจะเป็นร่างกายใหม่ เขาก็จะอาจจะเป็นร่างกายใหม่ ไม่รู้เขาไปอยู่ตรงไหนของเนี่ยในโลกใบนี้นะคะ พอเรากลับมาเจอกันเนี่ย เรารู้สึกคุ้นเคยหรือผูกพัน อ่ะ คุณเคยเจอใครแล้ว คุณอยู่ใกล้ๆเขา คุณคุยกับเขา คุณรู้สึกว่า เฮ้ยฉันอบอุ่นว่ะ ฉันยิ้มได้ ฉันไว้วางใจเขาเว้ย โดยที่ฉันไม่รู้จักเขาดีอ่ะ ฉันยังไม่รู้จักเขาเท่าไหร่เลย แต่ฉันรู้สึกเหมือนคุ้นเคย เหมือนไว้ใจ เออ มันจะมีโมเมนต์นี้มา เราจะไม่กลัว เราจะไว้ใจ อ่า นะคะ นึกออกไหม แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ย เราไม่มี ไม่ ไม่มีความรู้สึกตรงนี้ให้ คุณเชื่อสัญชาตญาณของคุณได้ เพราะ The Moon มันขึ้นแล้วนะคะ The Moon ขึ้นคือเซนส์สื่อสัมผัสลางสังหรณ์ของตัวตนของคุณ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เชื่อใจหรือไม่มั่นใจไม่มั่นคงว่าเอ้ยคนนี้เนื้อคู่ไหม มีหนทางที่มันเป็นความรักที่ดีที่จริงใช่ไหมหมออะไรเงี้ย อันนี้คือภาพรวมของธาตุน้ำนะ แต่ถ้าคุณเจอแบบที่บอกต้องดูดวงส่วนตัวหรือมาเช็คดวงอีกทีหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นคำตอบนั้นเป็นของคุณจริงๆนะคะ นึกออกไหมเออ เพราะสองถ้วยมันได้ออกมาด้วยนะ นึกออกไหมคะ สองถ้วยอ่ะ สองถ้วยก็คือความรักความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อาจจะด้านทางด้านเยียวยาจิตใจ คำพูด การกระทำความรัก หรือความอบอุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มอบให้กันนะคะ การให้และได้รับต้องเท่าเทียมกัน เพราะว่า Temperance คือมัน balance อ่ะ อืม นะคะ มันเป็นไปในทำนองเดียวกันนะคะ สองเหรียญนะคะอันนี้หมายถึงว่าเมื่อก่อนเขากับคุณนะคะ อาจจะพูดคุยติดต่อสื่อสารเป็นทางไกลก็ได้อยู่คนละที่ แต่มันยังไม่ถึงเวลาได้มาสักที บางคนก็ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะมานะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะมาหาเรา ยังไม่ถึงเวลา The Moon อ่ะคือราศีมีนคือเดือนมีนาอ่ะทีนี้เราจะไปเดือนเมษาถูกไหมอ่ะแสดงว่าความรักครั้งนี้ที่ทำให้เราจะเจอกับเขาเนี่ย Two of Cups มันเป็นรูปแบบนั้นแสดงว่าในเดือนเมษานี้มีสิทธิ์ที่ใครรอคอยความรักทางไกลหรือที่คุยที่ดิวดิวอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่มีสิทธิ์ที่จะได้มานะคะเมษาหรือพฤษภาเนี่ยประมาณเนี่ยไม่เกินนี้นะคะมีสิทธิ์ที่จะได้เจอเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า The Sun มันขึ้นแล้วนะเออ The Sun นะ Wheel of Fortune โซเชียลทางไกลอินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือหมายถึงต่างชาตินะคะต่างชาติต่างภาษาการเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขมันกำลังเข้ามาไม่สามารถเจาะจงว่ามันเป็นเดือนเดียวนะเพราะว่า soulmate มันต้อง มีพลังงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วเดือนหน้าเดี๋ยวเรามาเช็ค energy อีกทีนึงอันนี้ เปิดไพ่ไว้แล้วเนี่ยหมอรู้สึกว่าพูดแบบครอบคลุมอ่ะอืมไม่ต้องสับไพ่แล้วไม่ต้องเปิดไพ่ใหม่อันนี้คือดีนะเอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพูดโชคลาภนิดหนึ่งนะคะแถมให้เนาะชาวธาตุน้ำเดือนเมษายนนะถ้าใครไปงานศพหรือมีคนตายนะ ก็เลขเสี่ยงดวงอันนั้นน่าจะใช้ได้นะอืมลองดูแล้วกันนะ คือไม่ให้เล่นเยอะนะก็ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบหรือ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะไม่ต้องซื้อเยอะไม่ต้องเล่นเยอะคือแบบเอาพอแบบลุ้นๆนะคะเพราะว่ามันเหมือนว่าคุณจะได้โชคลาภก็บอกเสริมให้นะคะเป็นแบบนั้นนะอืมนะคะเงินที่จะได้นะคะอืม อาจจะได้เงินจาก ไม่อยากจะพูดว่าจะได้มรดกจาก บรรพบุรุษก็เดี๋ยวก็จะบอกว่าเออมีการเสียชีวิตแบ่งสมบัติอะไรก็บางทีมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นคือเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นธรรมดาแหละแต่หมายถึงว่าเราไม่ได้แช่งใครนะคะนึกออกไหมเราก็ไม่ได้แช่งใครเออทรัพย์สมบัติอะไรที่ที่ดินหรืออะไรพวกนี้มันเหมือนเป็นของเรามันก็เป็นอ่ะเดี๋ยวบอกอีกนิดนึง สมมุติว่าคนคนนี้นะคุณพบเจอเนี่ยเวลาที่คุณเจอกับเขาหรือเป็นความรักหรืออะไรขึ้นมาถ้าพัฒนาความสัมพันธ์หรืออะไรไปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่นะอืมนะคะเป็นไปในทางที่ดีหมายถึงว่าคุณเคยอยู่เมืองไทยก็อาจจะไปเมืองนอกหรือคุณอยู่หอนี้ก็อาจจะย้ายไปหอเขาหรืออะไรแบบนี้หรือไปอพาร์ตเมนต์ไปบ้านเขาหรืออะไรเงี้ยมันอาจมีการโยกย้ายนะโยกย้ายนะอืมนะคะ คนที่เข้ามาหรือจะเจอเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วย <coughs> นะคะว่าจะเจอคนรวยแค่ไหนรวยมากรวยน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงหรือ วาสนาของแต่ละคนไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องรวยเจอรวยเหมือนกันทุกคนไม่ใช่นะคะอืมนะแต่มีการโยกย้ายนะ ในทำนองที่ดีอืมนะคะความรักความสัมพันธ์เหมือนเริ่มกำลังเริ่มเจอนะเริ่มเจอความรักความสัมพันธ์นะคะที่ดีนะอืมนะคะ อืม มีความมั่นคงนะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่นะช่วงนี้นะคะ ที่หมอเปิดไพ่มานะ ความรักเกือบทุกคนเลยนะ ได้แบบไอ้นี่หมดเลยนะ King of Pentacles อะ ไประดับ King หมดแล้วอะ อืม นะคะ แสดงว่าเป็น energy ที่เหมือนเหมือน ถึงเวลาที่คนที่ คนที่ดีๆอะ ที่รอคอยนะคะ ก็กำลังจะพบเจอนะคะ คุณก็กำลังจะได้พบเจอนะ เขาบอกว่าใครที่อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เจอความรักที่เป็นแบบศีลเสมอกัน <coughs> ก็น่าจะได้เจออะ <coughs> เป็นความรักที่เหมือนแบบเออศีลเสมอกันนะคะ อืมนะ เพราะหมอเปิดเพิ่มให้ใต้สำรับเป็น The Hierophant น่ะ <coughs> มีพลังงานเพิ่มมาคือชาวราศีพฤษภนะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เออนะครูบาอาจารย์หรือศาสนาภาษาอะไรเงี้ยไม่ไม่อะไรนะ เอ่อไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกเหมือนว่า จิตวิญญาณเรากับเขาเนี่ย อืม มันเข้าใจกัน อืมนะคะ เป็นพลังงานที่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ บางคนแบบ มันมี energy ที่มันเหมือนจิตวิญญาณเราเคยผูกพันกันอะ มันรู้สึกถึงกันจริงๆนะคะ อืม บางทีเขาป่วยหรือไม่ได้คุยหลายวันแล้วเราก็ฝันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรสื่อถึงกันนะคะ เป็น energy ของ The Moon ขึ้นมานะคะ อืม นะ The Moon และ The Sun พรหมลิขิต อืม จริงที่ทำให้เรากับเขาได้เจอกันนะ อันนี้บอกเลยชาวธาตุน้ำนะคะ ใบแรกก็โคตรว้าวแล้วอะ Ace of Pentacles อะ อืม จริง ส่วนใหญ่ไพ่ใบนี้ถ้าตกออกมานะ คุณ <coughs> ถ้าในรูปแบบแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลหรือที่ทำงานคุณจับสลากนะ คุณต้องได้ เชื่อสิ เออ เนี่ย ใบเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยนะคะ อืม จับฉลากเงินก็ได้เงิน จับฉลากทองก็ได้ทองอะ เนี่ย ต้องได้นะคะ เนี่ย แสดงว่าเดือนเมษายนเนี่ย มีคนโชคดีนะ เยอะนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ก็ลองดูนะ ยังไล Cupid Arrow มาแล้ว บางคนก็ถ้ายังต่อต้านความรู้สึก ถ้ายังปรับสมดุลไม่พอหรือยังไม่พร้อมก็นะคะ ก็หมอก็เอาใจช่วยนะคะ เดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าเนี่ย Cupid Arrow กำลังจะยิงลูกศรมาที่เราแล้วล่ะนะคะ พร้อมไหม เออ จะเป็นคนนั้นไหมที่ถือไม้อยู่แล้วก็คอยปัดนะ ปัดความรักบล็อก energy ความรักความสัมพันธ์อยู่ หรือคุณจะเอา The Sun ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่า นะคะ คิดดู สิ่งที่ผ่านมาเราก็อาจจะแบบปัดไว้ ปัดออกไป มันไม่ดีถูกไหมคะ แต่อันนี้ The Sun มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย The Sun อยู่ตรงนี้พอดี ถ้าคุณปัด The Sun ทิ้งนี่ก็โลกก็ยังอยู่ จะอยู่ The Moon อยู่ตลอดเวลาแหละ อืม เครียดคิดวิตกกังวล เซนซิทีฟ อารมณ์อ่อนไหว เหงา ว้าเหว เป็นกลางคืนที่มืดมิด เงียบ ไอ เหน็บหนาว เยือกเย็นอยู่อย่างนั้นในใจ เนี่ย The Sun มาให้คุณแหละ เอาไม่เอาก็เลือกเอานะ ชาวธาตุน้ำนะ หมอแจนก็ นะคะทำนายตามไพ่ไปนะคะเนาะ เอาละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนค่าน้ำชาอะไรหมอแจนก็นะคะ โดเนทได้นะ บัญชีที่ไว้ด้านล่างนะคะ โอนยอดนะตาม บัญชีที่ให้ไว้เหมือนกัน ถ้าจะดูดวงส่วนตัว จัดเลขมงคล จัดเลขมงคลที่เสริมดวงการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรือจะหาความรักชาวต่างชาตินะคะ หมอบอกเลยนะ บางคนนะ ทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยนะคะ เหมือนมีผัวผิดคิดจนตัวตายนั่นแหละนะคะ เออ คราวนี้เราจะได้ผัวใหม่ที่รวยแล้วล่ะนะคะ เนาะ จัดเลขมงคลไปเสริมดวงได้นะคะ ใครไม่เคยมีเงินล้าน ใครไม่เคยมีเงินสิบล้าน หรือใครอยากจะไปต่างประเทศ ใครอยากแบบเจอคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูค้ำจุน อันนี้จัดเลขมงคลได้ ห้าเก้าเก้า ดีหมอบอกเลยนะคะ อืม บางคนมีเงินเก็บ ล้านหนึ่งภายในปีเดียว บางคนได้เลขไปแล้วไปเทรดนู่นนี่นั่น อ่า ซื้อหุ้นซื้อนู่นอันนี้ สิบล้านปีเดียวนะคะ กำไรนะคะ บอกเลย ไม่เกี่ยวกับเงินที่กินไปทั้งปีก็สิบล้านก็ยังอยู่ในบัญชีนะคะ อืม อันนี้นะคะ ขอคนที่พร้อมโอน เชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ดูดวงส่วนตัวตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ มีกรกฎพิจิกพบเจอแต่ความรักที่ดีแล้วก็สุขสมหวังนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ